บทบาทของทีมวิชาการที่ทำงานผู้สูงอายุก็คือเราจะเป็นคนที่เอื้อให้คนทำงานในพื้นที่ได้มองเห็นภาพการทำงานผู้สูงอายุที่ชัดเจนขึ้น ให้พื้นที่เห็นเพื่อนเห็นเครือข่าย เห็นกลไกการทำงานผู้สูงอายุ แล้วก็เชื่อมการทำงานก็คือให้พื้นที่เนี่ยมีโอกาสได้มาเจอกันได้มาคุยกัน มาทำงานร่วมกัน อีกบทบาทหนึ่งของทีมวิชาการก็คือเราจะไปช่วยพื้นที่สรุปแล้วก็ถอดบทเรียนการทำงานของพื้นที่ ว่าการทำงานผู้สูงอายุที่ผ่านมาพื้นที่เนี่ยทำงานอะไรอย่างไรบ้าง และจะขยายผลหรือว่าต่อยอดการทำงานยังไง ซึ่งการทำงานของพื้นที่พื้นที่ทำงานได้ดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราไปช่วยเขาต่อจิ๊กซอว์ให้พื้นที่เห็นการทำงานของเขา มองเห็นเพื่อนที่ทำงานผู้สูงอายุด้วยกัน รวมทั้งมองเห็นพื้นที่ที่ทำงานผู้สูงอายุ รวมทั้งกลุ่มคนต่างๆ ที่ทำงานกับกลุ่มวัยต่างๆ ที่จะกลายเป็นผู้สูงอายุอีกในวันข้างหน้า รวมทั้งเห็นเป้าหมายการทำงานร่วมกันที่ชัดเจน